สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับร้านเรานะคะ ร้านมือสองเกษตรยนต์นะคะ หรือเพจอีแต๋นพิจิตร2นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวอีแตนรอบคันนะคะ ก่อนจัดส่งนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะอำเภอปางศิลาทองนะคะคันนี้ถูกติดจองแล้วนะคะ รหัสต่อ28นะคะคันนี้แต่ติดจองแล้วนะ รีวิวรอบคันให้ดูนะคะ ว่าคันนี้ เราทำอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ แล้วในราคาเท่าไหร่นะคะ รวมจัดส่งนะคะคันนี้ ตัวนี้เป็นอีแตนหน้าตัดนะคะ เป็นหน้าตัดสวยๆเลยนะคะ ใส่ไฟไปให้ครบเลยนะคะ หน้าหลังเนาะ ค่ะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบคันกันนะคะ ว่าเราได้ทำอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ คันนี้เราได้จัดทำในเรื่องของสีสันนะคะ สีสันปะผุรอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงไหนไม้ไม่ดีเราก็จัดเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งวางเครื่อง 11 แรงนะคะ เราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น 11 แรงแท้นะคะ ตรงนี้นะคะติดตั้งกระจกด้านข้างให้นะคะ ซ้ายขวานะคะ ใส่ไฟให้นะคะ ตรงนี้นะคะ แต่สีสันลูกค้าไม่ได้บอกแม่ค้ามานะคะว่า เอาแบบไหนแต่ว่าให้บอกว่าให้แม่ค้าออกแบบให้เองนะคะ เราก็ได้ออกแบบแบบนี้มานะคะ ออกแบบมานะคะแล้วก็รีวิวลง YouTube ให้ลูกค้าดูนะคะ เพราะวันที่ลูกค้าสั่งจองคันนี้ลูกค้า เล่นไลน์ไม่เป็นเล่นเฟซไม่เป็นนะคะ ไม่มีเฟซไม่มีไลน์นะคะ แต่ลูกค้าดูร้านแม่ค้า จากช่อง YouTube นะคะแล้ว โทรมานะคะว่า รหัสต่อ28ยังอยู่ไหมครับ อย่างนี้นะคะ คันนี้เราก็บอกว่ายังอยู่นะคะ แต่ถ้าเสร็จแล้วจะส่งรถให้ลูกค้าดูยังไง ลูกค้าก็เลยบอกว่าถ้าเสร็จแล้วนะคะ ให้รีวิวลงช่องนะคะ ก่อนจัดส่งนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะได้เห็นรถตัวจริงก็อาจจะได้เข้าไปดูในช่องก่อนนะคะเนาะค่ะ แต่เราเชื่อว่าลูกค้าต้องถูกใจรถคันนี้นะคะ เพราะเราตั้งใจทำมากนะคะคันนี้นะ ตรงนี้กระบะเราได้ขัดเงา เขาเรียกอะไรขัดไม้ก่อนนะคะ เพื่อให้ทาชะแลกแล้วขึ้นเงานะคะ ตรงนี้ทาประมาณ3รอบนะคะ ก็ได้ไม้ออกมาเป็นไม้ดู่เลยนะคะ นี่ ไม้ดู่แดงเงาเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้สวยมากนะคะ และคันนี้ได้ดีตรงที่ว่ากระบะยาวด้วยนะคะ ลูกค้าตอนนี้กระบะยาวอยู่ที่3เมตร30เลยนะคะ ตรงนี้ยาว3เมตร30เลย พร้อมบรรทุกเลยนะคะ กว้างอยู่ที่1เมตร60นะคะ ตรงนี้ สวยๆเลยนะคะแล้วลูกแม่ค้าก็ได้ติดตั้งบังโกลกันสาดนะคะ กันสาดกันฝุ่นนะคะ ให้ลูกค้าไป1คู่นะคะ ด้านหลังนะ ติดตาไฟด้านหลังให้ใหม่ชุดหนึ่งนะคะ ซ้ายขวานะคะ คันนี้ สวยมากนะคะ ขัดเงาแบบ ของจริงคือเงามากนะคะ ลูกค้าแบบเงามากนะคะ แต่นี่ มันเริ่มสายแล้วนะคะ เรารีวิวตอนสายๆแดดมันก็จะเริ่มกระท้อนแบบ มุมกล้องนะคะ มุมแสงค่ะ ตรงนี้นะคะแหนบ2ชั้นเลยช่วงล่างนะคะ มีโช้คติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ บรรทุกหนักได้เลยนะคะคันนี้ คัสซีหน้า4นะคะ คัสซี4นิ้วนะคะ ต่อท่อลงล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็น นะมีแหนบนะคะ มีแหนบหน้า1คู่1ชุดนะคะ มีโช้คอะไรเรียบร้อยนะคะ ตรงในด้านของตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ดูรอบคันเนาะอันนี้เรารีวิวก็ให้ลูกค้าดูก่อนที่เราจะจัดส่งในวันนี้นะคะ คันนี้จัดส่งวันนี้เลยนะคะ ลูกค้า จัดส่งวันนี้เลยนะคะ ตัวนี้จบไปนะคะ ราคาโครงอยู่ที่ 45,000 นะคะ ตรงนี้นะ รวมเครื่องนะคะอยู่ที่ 60,000 นะคะ 60,000 นะคะคันนี้นะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ ลูกค้าเพราะว่าตรงนี้เรา มันเป็นรถขนาดใหญ่นะคะ ยาวนะคะ3เมตร20เพราะโดยมากแล้วอีแตนร้านเราจะยาวอยู่ที่2เมตร70 2เมตร60ประมาณนั้นนะคะ แต่คันนี้อยู่ที่เราจัดทำขึ้นมายาวอยู่ที่3เมตร30เลยค่ะคันนี้นะคะ แล้วก็ใส่ระบบไฟให้ครบนะคะ ทุกอย่างตอนนี้ข้าวของแพงมากนะคะ อะไรที่เราซื้อมาใส่นะคะ เช็คในเรื่องของระบบ การขับนะคะเบรกเกียร์คลัตช์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ จัดทำเรื่องของเบรก ทุกอย่างนะคะ คือพร้อมขับเลยลูกค้าเอาไปสามารถใช้งานได้เลยนะคะคันนี้ เป็นราคาถูกๆที่เกษตรกรสามารถจับต้องได้นะคะ สามารถสั่งจองกันได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อของเราก็ขึ้นไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดต่อเข้ามาทางไลน์ เบอร์โทรนะคะ ใช้เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ กับเบอร์ไลน์นะคะ คือเบอร์063นะคะ ลูกค้า7609776นะคะ สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะคะว่า มีรหัสไหนยังว่างอยู่บ้างนะคะและราคาเท่าไหร่ สอบถามได้นะคะไม่ซื้อไม่ว่านะ สอบถามกันก่อนได้นะคะร้านมือสองเกษตรยนต์ของเราหรือเพจอีแต๋นพิจิตร2นะคะยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมรีวิวการขับรอบคันกันด้วยนะคะ ว่าสามารถใช้งานได้แล้วหรือยังนะคะ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมรีวิวการขับรอบคันกันนะคะ ก่อนจัดส่งนะคะ test ระบบเกียร์นะคะลูกค้า test ระบบเกียร์เบรกนะคะเรียบร้อยนะคะตรงนี้เบรกอยู่ดีนะคะลูกค้า ตัวนี้ test ระบบเกียร์ว่ามีหลุดมีเด้งไหมนะคะ ตรงนี้ไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะคะลูกค้า สวยงามนะคะลูกค้าสวยงามมากคันนี้ เบรกอยู่ดีมากนะคะ